อ่าสวัสดีครับผม เอฟ ซี แฟนช่อง Pp Pp นะแอดมินคนเดิมครับ ผู้เยี่ยมพารวย ภาคตลอดนะเรามาตามชมการชุดหมากล้อม ชุดหมากล้อมกับ เครื่องหมาย X หรือเครื่องหมายผิดหรือกากบาทนั่นเองนะงวดวันที่หนึ่งเดือน มิถุนาสองห้าหกห้านะครับผม อ่าเลี้ยงไว้แล้วศูนย์หนึ่งสองนะเขียนลงมาเลยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด พอเขียนเสร็จก็ใส่กากบาทเข้าไปเลยชึบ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  นี่งวดก่อนหกสี่สองมันออกตัวนี้นะสองมันกันเนี่ยศูนย์หนึ่งสอง มันมาออกกากบาทตรงนี้นะนี่ศูนย์กับหกตรงกันเห็นไหมศูนย์หกออกเลขล่างนะฮะ เลขบนก็ศูนย์หนึ่งสองอยู่ห้องบนหมดนะฮะมันมาสามปีแล้วล่ะชุดหมากล้อมนะ มันเก่งครับ ยกให้มันไปเลยนะครับ สามปีเก่งมีคน นำชุดหมากล้อมเนี่ยเขาบอกว่าว้ายปู่เยี่ยมชอบมากว่างั้น <laughs> ชอบตรงไหนชอบตรงไหนปู่เยี่ยมถามชอบตรงที่มันไม่บวกไม่ลบไม่คูณไม่หารนี่แหละเขียนลงมา เสร็จแล้วก็ เอากากบาทไว้ใส่เสร็จแล้วก็จับเอาเลย มันชี้ไปตรงไหนก็เอาตรงนั้นเลยเขาว่าอย่างนั้นเออช่างพิสดารดีจัง ปู่เยี่ยมมาทำลองดูก็เออใช่ใช่ใช่ เอฟ ซี นี่เก่งนะรู้จักสังเกตนะฮะ รู้จักการสังเกตรู้จักแนวทางของมันได้ทำเงินแตกล้านไปหลายคน อ่าปู่เยี่ยมงวดนี้นะฮะเลี้ยงไว้แล้วนะครับผมมันจะมาตามนี้ไหมพิสูจน์กันนะครับผม เลี้ยงตัวเลขไว้แล้วมีตัวไหนบ้างครับ สามเก้าเก้าสามกระเบงห้าเจ็ดเจ็ดห้าสี่หกหกสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง สองสี่สี่สองสามห้าห้าสามนะครับผม อ่าสองหนึ่งกับสามศูนย์เอาไหมไม่เอามันมาแล้ว ศูนย์หกก็ไม่เอามันมาแล้วนะฮะนี่นี่ ศูนย์หกตรงนี้นะ ไม่เอา มันมาแล้วเอาแต่หนึ่งเจ็ดนี่หนึ่งเจ็ดสองสี่สามห้าสี่หกห้าเจ็ด สามเก้าสองแปดอ่าระวังสี่หกนะสี่หกกับสี่สองนี่ไปล่างได้นะครับผม สี่หกกับสี่สองนอกจากนั้นก็สามเก้านะระวังสามเก้าไปล่างได้นะ อ่าถ้าหกเหลือก็มาสี่หกแล้วครับ สี่หกหกศูนย์คงไม่มานะมันมาแล้ว อ่ะเอาแค่นี้เอาแค่นี้ก็แค่นี้นะครับผม นำตัวเลขที่ได้ไปเก็บลอตเตอรี่ออกจากแผงกันได้เลยพึบพับพึบพับพึบพับนะ อ่ะปู่เยี่ยมลาพาจากนะฮะสามนาทีพอ ไปแล้ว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 ไม่อยู่แล้ว